คุณแม่ข้อยก็ออกมาแล้วพี่น้อง
สบายดี
<laughs> มา มาเล่นนำลูก คันอยู่เรือนก็เซ็งเนาะแม่เนาะ
อยู่เพื่อนก็มีแนวเฮ็ดมาซอยน้ำมนต์มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานซอย
เออ แม่น แม่นมาเล่นนำน้องเมฆ น้องรุ้ง น้องมานานี่ล่ะ
มาเล่น น้ำหลาน
เออ
นี่ก็เอาออมขี้เหล็กมาสู่กินเด้อมื้อนี้
เออ ครับ จักหน่อยเอาออกมากินพี้แม่
เออออมขี้เหล็ก
เออ
เอาถ้วยเอาจานมาเอาบ่วงมาแต่เฮือนมื้อนี้
เออ ข้าวเลาก็เอามาเองเดะอีแม่น่ะ
ข้าวก็ยัดเต็มติ๊บมาหนึ่งห่อหอมห่อนๆเลยนะ
<laughs> แม่น บ่ได้มา
บ่บ่ได้รบกวนไผ
รบกวนเพิ่นดอกพี่น้อง
อืมบ่ได้รบกวนไผ
อืม
ไผก็ไผก็ซื้อเนาะ
แม่นเราเข้าใจเนาะแม่เนาะ
ผู้ธุรกิจผู้ สิเว้านั่นไผจ้ะ
เออ
สิมากินแต่น้ำร้านก็บ่ได้น้ำอ้นน้อยมันก็บ่ว่านะครับว่าเฮาก็คิดว่าร้านก็บ่มีบ่ต้องกินดอกมันว่า
เออ อ่า แม่เจ้าสบายใจไปบัดนี้ เปลี่ยนสถานที่แล้วนี่
เออเฮ็ดนั่นน่ะแหละสบายแล้ว
เออเอา เอาใจเพิ่นเนาะ เพิ่นเบิ่งเราเนาะแม่เนาะ
คือจังซี่เล่นคือจังซี่แล้วมันแดดจังซี่แล้วไผสิไปปิ้งแล้วก็ไผสิเฮ็ดหยังมันแดดนี่นะ
เออ แม่น
มันห่มเนาะมันห่มเมื่อมันห่มแล้วเฮาก็จังค่อยเฮ็ด
อืม เออ
ว่าซั่นซะ
เออ เอา
มันแดดก็บ่มีไผดอกสิไปปิ้งคืออ้นมันก็บ่ปิ้งดอกตากแดดนั่นนี่นะเออไผสิไปปิ้งตากแดด
แม่น กับ อั่น เพิ่นออกมาพู้นบ่ายสองพู้นน่ะ ลางเที่ยเนาะแม่เนาะ มันห่มหมดแล้ว
เออบ่ายสองอ้นน่ะออกซ่ากว่าหมู่หมด
เออ แม่น
คือจังซี่นี่เราก็ยังไปตลาดอยู่นี่
อืม แม่นเอาโอเคเนาะแม่เนาะ
ยังไงมา เออในนั่นแหละเข้าใจ
ครับครับครับ เอาพี่น้อง
แกงเลยเอามาเลยดิ
เพิ่นก็ แม่ก็ยำบักหุ่งได้หลายเติบแล้ว ส่วนน้องมนต์ก็แกะกุ้งเพิ่น อืม โอ้ กุ้งสดงามเลยเนาะมื้อนี้เนาะ เฮ็ดไปพี่น้อง เออ คักอีหลีอะ ตำใส่ข้าวปุ้นกินยามใดก็แซ่บยามนั้นน่ะพี่น้อง สำหรับผู้มักตำ กลางวันนี่มันก็แนวมันนั่นตำเนาะแม่เนาะ
หน้าฮ้อนนี่นี่นะแพ้ก็มากินได้ตำนะ
แม่น หนึ่งน้ำ น้ำก็สิขายดีเดะ
เออน้ำก็ขาย
ขายดีแล้วนะ
มันร้อนแม่นครับ
ดีน้ำ
แล้วก็ซื้อตำกินแล้วก็ต้องมีจามเอ็นบาดนี้ ซื้อมากินใส่ <laughs> เข้ากันพอดีเลย พอกินจามเอ็นแล้วก็
บ่ให้จามแล้วจามเอ็นมอยจามแล้วมันบ่คัก
ติ
ให้จามมันหัวใจกับจามหมูแล้ว
จามหยังบัดนี้ อ๋อ
แซ่บ
เปลี่ยนแล้วเนาะ
แม่หมูน่ะแซ่บมันนิ่ม
นิ่มกินแซ่บจามหมู
กับ กับปิ้ง อั่น ดากไก่เนาะแม่เนาะ ตูดไก่
เออไก่
เออ เอาโอเคพี่น้อง ให้อีแม่กับน้องมนต์เฮ็ด เอาพี่น้อง วันนี้มีออเดอร์เข้ามา สั่งให้สาวมนต์นี่เฮ็ดตำครกละสามร้อยบาท คือจั่งเลาเฮ็ดให้บ่าวเพชรนี่แหละ
หกสามร้อย
เฮ็ดให้อ้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบของข้อยเลยแม่นบ่ ออเดอร์ให้อ้นใหญ่เด้อพี่น้อง เอื้อยตำไปให้น้องกินพี่น้องครับ ครกสามร้อยบาทคือบ่าวเพชรเฮ็ดนั่นแหละ ป๊าด อ้าวอ้าวพี่น้อง นั่นนี่มันมาเอาของมันแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ล่ะ อ่านก็ว่าแล้วตัว <laughs> คันเฒ่าคันเขียว เอา โอ้ย
สิบห้าตัว สามร้อยสิบห้าตัว
เออ
ซื้อปลาแดกซื้อ
อืมปลาแดกปลาแดกหมดมือจะขวดแม่
สอง
อืมก็ถือว่าโอเคเนาะโอ้ยกุ้งสิบห้าตัวพี่น้อง
บ่ได้ข้าวโพดรถข้าวโพดมันบ่ได้มาได้เลย
เขา อันไหนวันนี้ต้องอันนั้นเองอันนี้เจ้าพ่อข้าวโพดเจ้าก็ซื้อมาต้มเองนะท่านมื้ออื่นน่ะบางที่แม่หางไม่น้อยแล้วก็หมดพอดี
ใส่มือหยิบเลยก็สิพิษตับพิษไตอยู่บ่น้อ
อืม มันยังดอกบ้านเฮาให้น้อง
สิบห้าตัว
มาตัวโอ้พี่น้องเลยตาดีเลยว่าแต่แซ่บดีละแต่แซ่บฝีมือแม่ครัวมุ่นเลยสุดยอด
ตำกุ้งสดรวมๆไปเลย
อืม แซ่บป่ะสุดยอดกุ้งก็สดอยู่ได้มันมาซื้อบักสาลี่บักสาลี่เพิ่นเหมือนเป้ามาซื้อที่ตลาดพี่น้อย
มันเพชรมนต์มา อะไรคะ
มาซื้อไปต้มแวะมากินอเมซอนก่อนพี่น้อง
เอาลาเต้หวานมันปั่น
ขนมนมเนยได้แล้วบ่ดูดให้พี่น้องมึงดูดูดกาแฟเติมพลัง
ขอบคุณพี่สาวคนสวยเลี้ยงกาแฟเด้อพี่สาวจากประจวบเลี้ยงกาแฟมนแก้วหนึ่ง
แซ่บบ่
แซ่บคือไอศครีมไปให้มานานเอาไว้รถก็ได้ว่าให้กัน
ไอ้คลิป
แบบพี่เสื้อคนมีบ่
เดี๋ยวบัตรค้าออกไปยังเอา
เอาแบบนี้
อืมเพิ่นจะมาซื้อเนี่ยไปขายเนาะมีหมดเด้อยากได้แบบไหนโอ้เย็นดีตรงนี้โอ้ตากแอร์ก่อนแม่คอมมันเลือกข้าวของ
มันบ่มีแบบอันน้อยเฮ็ดที่จะไง
อืม มันจะได้แบบไหน
ไปแวะซื้อเซเว่น
เออ มันมีแต่แบบใหญ่เลยนะพี่น้อง แม่มึกก็มีเลยพี่น้องเลย มึกเห็นปะ กุ้งแช่แข็ง
พี่น้องกุ้ง
ไอ้ อ้วนนะบักงามเลยใส่นะ
อืมตัวบักไง
เออแช่แข็งยังงามเลย กุ้งเท่าไหร่เนี่ย
ไปบ่ได้เฮาค่ะ
อืม ละลายน้ำเข้าไปก็สดเลยนี่ อืม มึกมีหมดนะ ของไทยเฮาหมดพี่น้อง ของไทยเรา กระเทียมหัวหอมแดงอะไรมีครบหมด อันนี้คืออะไร น้ำจิ้มคนไหน ซีฟู้ดก็ว่าไป อันนี้ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มเบียร์ อันนี้เป็นพวกหมูพวกกระดูกไก่นู่นนี่นั่นว่าไปไส้กรอก
แบบนี้มันอ่อนอยู่เนาะ
อืม อืม
แบบ
ซื้อฝากลูกสาว
มันแบบมันอย่างนั้นไม่เอา
อืมอืม
มันจะเรื่องมากแต่มานานเอ้า
อืม ไม่อย่าง
เดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้ เป็นมือนางไปยำ
จำก็ได้นะ ยำเล็บมือนางมีเมิดพุ่นน่ะจะเป็นหยังไง
ปลาหมึกแบบนี้
ตีนกงตีนไก่มีหมดพี่น้อง อืมหมูกระทะ
ปลาหมึก
โอ้มันนี่มี มีวัตถุดิบชิ้นใหม่ติล่ะ
สบายดี
เออพี่น้องเบิ่ง มันมีปีกไก่เด้อพุ่นน่ะ ปีกไก่มันก็คู่กับหยังอ้น
ส้มตำ
นาน <laughs> แนวมันเนาะ เออพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวที่ถ่ายรูปลงเฟซให้พี่น้องมองน้ำแต่ตอนนี้ถ่ายคลิปก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ เหมือนเดิมไข่ลูก ก็เราไส้กรอกอีสานมันคันมาจีล่ะ
ยัง
เออไส้กรอกอีสานยังเด้อพี่น้องเด้อ ไส้กรอกอีสานยังยังยัง อ้าวนี่ เอ้ยของแท้แน่นอนอืม
ใส่มันสองอันสองจุด
อ้าว ไปพี่น้อง เออ เอามา <laughs> พี่น้องเบิ่ง <laughs> มานี่มานี่มานี่ เอาปันกันเอาใส่เออเตี๋ยกินเตี๋ยกินเกาเออดีใจแห้ง
ดีใจบ่
ว้าดีใจเลยหมดเลย หลานๆเลย แกมาถือกินเก่านะแม่เอ้ยเด็กน้อยเนาะเพราะว่าเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยลุงโบใครจะลุงซื้อไม่น้ำเนาะมาเอาเงินน้ำแม่มันยามนั้น <laughs> เอาเล่นเอาเล่น
ของมันหายเบิดเลยกระแลมมันนะฮะ อันหลอดเท่าไรก่อนนะฮะ
เออมันลิมันมันสวัสดิ์มาหอนเนาะเออ
อะไรจากพันก่อน สี่ สี่สิบห้าบาท เป็นเงินอันกีบเท่าไหร่
เออ
สามพันเท่าหาหรือสามสิบ
เออ
ประมาณนั้น
สวัสดิ์มาหอนมันรีบหมดเลยมามัน
เออ
อ่ะโอเคแม่นะ
บ๊ายบายค่ะ